สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยวันนี้เอาซิ่นมุกสีดำค่ะ สวยๆแบบนี้แล้วมาต่อเชิงสีแดงค่ะ หัวแดงเชิงแดงค่ะและสีสันสดใสสวยงามแบบนี้สร้างความโดดเด่นให้กับซิ่นเป็นอย่างมากค่ะ ใครที่ชอบความสวยความโดดเด่นก็นี่เลยค่ะ เป็นงานผ้าฝ้ายนะคะ ปูผ้ากาวเรียบร้อยแล้วพร้อมนุ่งสวมใส่ได้เลยค่ะ ผืนที่สองเป็นตัวซิ่นหัวซิ่นสีเดียวกันค่ะ แล้วก็เชิงซิ่นเหมือนกันค่ะ จะแตกต่างกันที่ลายของเชิงซิ่นนะคะอันนี้จะเป็นลายบัวไหลสามแถวค่ะนี่นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ใครใส่แล้วก็โดดเด่นค่ะ สามารถใส่กับเสื้อได้หลากหลายสีค่ะเนี่ยใส่ทั้งผืนแล้วก็จะสวยค่ะดำหัวแดงเชิงแดงสวยโดดเด่นมากจริง ๆ ค่ะ นี่เลยค่ะ เนี่ยนกให้ดูสวยไหมคะ สวยค่ะ แล้วมาดูนี่เปรียบเทียบกันนะคะ เชิงสองเชิงนี้ที่นกให้ชมค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ ส่วนผืนที่สามที่นกไม้ชมอีกผืนหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ตัวซิ่นและก็หัวซิ่นสีเดียวกันค่ะ จะแตกต่างกันที่เชิงซิ่นค่ะ นี่เลยค่ะ เชิง อันนี้เชิงเป็นลายมน16นะคะ เนี่ยทอยกลายสวยๆ แล้วก็เน้นสีเหลืองทองค่ะ ใครที่ชอบเชิงแบบไหนก็ลองสอบถามทักทายได้ค่ะ ยินดีให้บริการเป็นอย่างยิ่งผ้าสวยผ้าทอมือ ปูผ้ากาวแล้วพร้อมนุ่งสวมใส่หรือนำไปแกะตัดเย็บได้ทันทีเลยค่ะ เมื่อได้รับซิ่นนะคะ